ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ ข่าวใหญ่ในอดีตวิญญาณพระเอกฮอลลีวูด ความวิบัติที่เกิดขึ้นในทุกภาคพื้นทวีป จนโลกมนุษย์แทบลุกเป็นไฟ เป็นเพราะคนส่วนใหญ่ในสังคมนั้นๆมีศรัทธาความเชื่อผิดๆว่า เกิดหนเดียว ตายหนเดียว ตายแล้วก็สูญสลายเป็นอากาศธาตุ การเวียนว่ายในวัฏสงสารเป็นเรื่องเหลวไหลเพ้อเจ้อ กฎแห่งกรรมไม่มีอยู่จริง ด้วยความเชื่อผิดๆอย่างนี้เป็นแรงผลักดันมนุษย์ ให้ตั้งหน้ากอบโกยความสุขทุกวิถีทาง ไม่ว่าเส้นทางนั้น จะทุจริตเลวร้ายสักเพียงใดก็ตาม เพราะคิดว่าเกิดหนเดียวตายก็หนเดียว ก่อนตายต้องทำอะไรให้สมอยาก ไม่ว่าจะก่อกรรมทำบาปเวรหนักหนาสาหัสแค่ไหน ก็ไม่ต้องกลัวอะไรตามสนอง ความเชื่อเรื่องตายแล้วสูญ จึงเป็นมหันตภัยร้ายแรงยิ่งกว่าลัทธิดิบเถื่อนใดๆทั้งสิ้น ฝรั่งตะวันตกเห็นความรุนแรงที่มีผลมาจากความเชื่อดังกล่าว จึงมีความพยายาม สร้างความเชื่อที่ถูกต้องให้ปรากฏขึ้นในโลก นั่นคือ มนุษย์ทุกคน มีวิญญาณเป็นของตัวเองคนละหนึ่งดวง ความตายที่เข้าใจกันโดยทั่วไปนั้น ที่จริงสิ่งที่ตายคือกายเนื้อ อันประกอบด้วยธาตุต่างๆสามารถเน่าเปื่อยผุพังย่อยสลายไปได้ แต่จิตวิญญาณในกายเนื้อยังอยู่ และออกไปจากร่างที่หมดสภาพ เพื่อไปพักอยู่ในโลกวิญญาณชั่วคราว รอการไปเกิดในร่างใหม่ตามกลไกของโลกวิญญาณ อย่างไรก็ตาม ความเชื่อนี้ต้องมีหลักฐานเป็นประจักษ์พยานความจริงเสียก่อน ถึงจะมีน้ำหนักน่าเชื่อถือศรัทธาตามไปด้วย งานสำคัญยิ่งใหญ่คราวนี้ ทางสำนักพิมพ์ผู้นำเสนอหนังสือพิมพ์ National Enquirer แห่งนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ได้ส่งคนไปทำการตกลงล่วงหน้า กับดาราภาพยนตร์ฮอลลีวูด 4 คน เมื่อเดือนมกราคม พ.ศ.
2516 โดยให้ดารานามอุโคตทั้ง4รายเขียนข้อความลึกลับลงในจดหมายปิดผนึก ไม่ให้ผู้หนึ่งผู้ใดล่วงรู้เป็นอันขาด แล้วทางหนังสือพิมพ์จะนำจดหมายลึกลับดังกล่าว ไปฝากไว้ในตู้เซฟของธนาคารฟลอริดา เงื่อนไขข้อตกลงที่หนังสือพิมพ์ National ยื่นต่อดาราภาพยนตร์ทั้ง4มีอยู่ว่า วันใดก็ตามที่ดารา1ใน4ถึงแก่กรรมตายไป วิญญาณของเขา จะต้องมาติดต่อกับคนทรง และพูดบอกเล่าข้อความในจดหมายลึกลับนั้นผ่านปากคนทรงอย่างถูกต้อง ตรงกับข้อความที่อยู่ในซองจดหมาย เพื่อพิสูจน์ให้แน่ชัดจริงๆว่า ตายแล้วไม่สูญ โลกหน้ามีอยู่ วิญญาณก็มี และได้ไปอยู่ในโลกแห่งนั้น สำหรับดาราฮอลลีวูดนามอุโคตแห่งยุคสมัยทั้ง4ได้แก่ 1. เล็กซ์ ปาร์เกอร์ 2. โรเบิร์ต คัมมิง 3. อาลีดาน และ 4. รอนดา เฟลมมิง อันว่าเล็กซ์ ปาร์เกอร์ผู้นี้ มีชื่อเสียงโด่งดัง จากการแสดงภาพยนตร์เรื่องทาซาน โดยแสดงเป็นตัวทาซานเอง เขาเป็นบุรุษร่างสูงใหญ่ ผิวค่อนข้างคล้ำ ใบหน้าคมเข้มสมชายชาตรี ปกติเป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรง สามารถห้อยโหนโยนตัวด้วยเถาวัลย์ไปตามต้นไม้ได้ราวกับทาซานจริงๆ กระทั่ง วันที่ 11 พฤษภาคม 2516 ขณะก้าวเดินไปตามฟุตบาทริมถนนในแมนฮัตตัน อยู่ไม่อยู่ร่างอันสูงใหญ่ก็ทรุดฮวบล้มทั้งยืน สิ้นใจตายไปอย่างกระทันหัน ด้วยโรคหัวใจวาย ทั้งที่อายุแค่ 54 ปี ฝรั่งถือว่าชีวิตเริ่มต้นตอนอายุ 50 หลังการตายของเขาครบ1 เดือน ทางคณะผู้ต้องการพิสูจน์ว่าโลกหน้ามีจริงหรือไม่ ได้ติดต่อคนส่งชาวอังกฤษ ชื่อมิสมาโจรี สเตฟ ให้บินตรงมายังอเมริกา เพื่อเข้าทรงติดต่อกับวิญญาณของเล็กซ์ ปาร์เกอร์ โดยจัดให้มีการเข้าทรงที่โรงแรมวอลดอฟแอสตอเรีย ในกรุงนิวยอร์ก มีคนสำคัญสำคัญเข้าร่วมในพิธีครั้งนี้หลายราย อาทิ มิสซิสซานปาร์เกอร์ ภรรยาผู้ตาย และนักจิตศาสตร์แห่งฮอลลีวูด ซ้ำยังมีเพื่อนสนิทของผู้ตายอีกหลายคน เช่น ดาราสาวสวย โจน ฟอนเกน เป็นต้น ทั้งหมดที่กล่าวนั่งล้อมรอบตัวคนทรง และตั้งใจฟังคำพูดของผู้ตาย จากปากร่างทรงสาวอย่างใจจดใจจ่อ รออยู่ครู่หนึ่ง วิญญาณพระเอกเรื่องทาซานยอมมาเข้าทรง มีสเตฟ เริ่มมีอาการกระตุกที่แขนและศีรษะ จากนั้น คำพูดแรกจากผู้ที่ตายไปแล้ว ก็ดังจากปากร่างทรงว่า มีความสุขสบายดีในอีกโลกหนึ่ง มีความรักอันอบอุ่นจากชีวิตต่างๆที่โลกแห่งนี้ ที่นี่มีแต่การอโหสิกรรม ปรารถนาดีในกันและกัน ผมจำต้องยอมรับกับชีวิตใหม่นี้ และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อคนที่รักผม แต่ผมต้องด่วนจากมา วิญญาณในร่างทรงกล่าวว่า สามารถทราบข้อความที่เล็กซ์ปาร์เกอร์เขียนไว้ในจดหมายลึกลับปิดผนึกฝากธนาคาร แล้วกล่าวถึงข้อความเหล่านั้นออกมาเป็นบางช่วงบางตอน ซึ่งทางหนังสือพิมพ์ National ได้จดบันทึกไว้ เพื่อนำไปตรวจทานกับจดหมายฉบับจริง ว่าตรงกันมากน้อยแค่ไหนเพียงใด อย่างไรก็ตาม ทั้งภรรยาและเพื่อนๆที่สนิทกับเล็กซ์ปาร์เกอร์ อาทิมิสยูซิเตน ซึ่งคุ้นเคยกับดาราผู้ล่วงลับเป็นอย่างดี แต่ละคนยืนยันว่า วิญญาณที่มาเข้าทรงนี้เป็นวิญญาณของเล็กซ์ปาร์เกอร์จริงๆเนื่องจากสามารถร่วงรู้ความลับส่วนตัว ที่มีแต่ผู้ตายกับตนเองเท่านั้นถึงจะรู้ได้ ใช่แต่เท่านั้น ก่อนหน้าที่จะมีการเชิญร่างทรงมาจากอังกฤษ วิญญาณของเล็กซ์ปาร์เกอร์ ได้แวะมาวนเวียนเข้าฝันพวกเธอทุกคน และได้บอกเล่าถึงสิ่งต่างๆที่เขาพบเห็นในโลกวิญญาณให้เธอแต่ละคนฟังด้วย เรื่องที่เกิดขึ้นนี้อุบัติขึ้นในประเทศฟากตะวันตก ซึ่งเจริญทางวัตถุอย่างสูง แต่ผู้คนส่วนใหญ่เชื่อว่าคนเราตายแล้วสูญ การพิสูจน์ข้อเท็จจริงคราวนี้ ช่วยยืนยันและสนับสนุน สัจธรรมที่ว่า โลกหน้ามีจริง และกฎแห่งสังสารวัฏก็มีอยู่จริง ข่าวดังกล่าวนี้เป็นเรื่องใหญ่ สำนักข่าว UPI แห่งนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ประโคมเป็นข่าวใหญ่สร้างความครึกโครมไปทั่วโลก และวันพุธที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2516 ทางหนังสือพิมพ์ bangkok โพสต์แห่งประเทศไทย ได้ลงข่าวนี้อย่างเอิกเกริก โดยพาดหัวหน้าหนึ่งถึงเรื่องโลกหน้า และชีวิตเบื้องหลังความตาย ของดาราชายผู้มีชื่อเสียงก้องโลกเล็กซ์ปาร์เกอร์ ผู้รับบทพระเอกในภาพยนตร์อภิมหาอมตะ เรื่องทาซาน ซึ่งได้ตายไปก่อนหน้านี้แล้วประมาณ1 เดือน สร้างความฮือฮาให้แก่คอหนังฝรั่งชาวไทย เอาข่าวนี้ไปวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่นานพอดูทีเดียว